อ่างเก็บน้ำแม่เมยครับ อยู่ที่อำเภอ แม่ทาลำพูน มีคนมา จอมเบ็ดตกปลานักขนาดเลย วันนี้เป็นวันติดด้วยนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะ มาใช้เวลาวันหยุดนะมา จอมเบ็ด ศูนย์ท่องเที่ยวการเกษตร ตำบลทาคุ้มเงิน แม่ทาลำพูน อ่างเก็บน้ำแม่เมย มีป้ายบอกไว้ตัว พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรภูมิพลราช รัชกาลที่เก้านะครับมา ทรงดำริจะสร้างอ่างเก็บน้ำแม่เมยนะวันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าสองแปด ทรงแวะที่วัดทาศพเมยเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น นายจันทร์กันทากาผู้ใหญ่บ้าน ถวายข้อมูล แล้วเสด็จมายังจุดที่จะสร้างอ่างเพื่อชี้จุดที่จะสร้างอ่าง อ่างเก็บน้ำแม่เมยอ๋อนี่ครับ เป็นดำรินะครับของรัชกาลที่เก้า ถนนเส้นนี้ก็เป็นเส้นจากอำเภอ แม่ทานะครับแล้วก็จะลัดไปยัง อำเภอทุ่งหัวช้างไปได้สองเส้น มาทางเส้นแม่ทาก็ได้ครับแล้วก็ไปเส้น อำเภอ ป่าซางไปตังบ้านโฮ่งก็ได้ไปตัง ลี้ก็ได้นะครับมีอยู่สองเส้นทางหลักๆ มันมีป้ายบอกตัวนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะ เพื่อก็มีป้ายบอกขอให้นำขยะกลับด้วย มีขยะมาก็เก็บด้วยนี่มี กติกา เริ่มตั้งแต่แปดกันยาหกห้า เปิดเข้าหกโมง ถึง หกโมงเย็นนะครับหกโมงเช้าถึงหกโมง แลง ห้ามนอนค้างคืน ตกปลาค่าบริการเบ็ด คันละยี่สิบบาท เบ็ดหน้าดินสิบบาท นั่งร้านตกปลาหรือเอาเรือลง คันละห้าสิบ แล้วก็หยุดต้องอยู่ในเขตพื้นที่กำหนด ตาข่ายยอแหอนุญาตสำหรับผู้ลงทะเบียน การทำประมงอยู่ในเขตที่เตรียมไว้เท่านั้น ห้ามสาดเลือด ขี้ปลาทูอ๋อเป็นกติกาเกี่ยวกับ เวลาจะมา จอมเบ็ดหรือว่าตกเบ็ดตรงนี้นะครับ หลังสองทุ่มให้ออกจากพื้นที่นะครับแล้วก็ เอาขยะเก็บด้วยนะครับมีเบอร์ติดต่อด้วยนะครับ ถ้าเพิ่นมี เจ้าหน้าที่เฝ้า ตรงนี้ด้วย นะครับติดต่อพื้นที่กางเต็นท์ แต่ถ้าจะมาพักนี่มาได้เลยครับเนาะ
มาพักมาได้เลย มาเดินมาดึกค่ำมากับมันก็มีคนมาเก็บมาอย่างไร
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าหู้อยู่แล้วว่ามีคนมานอนเนาะเพิ่งมาเก็บกันเลย
โอ้โหคนมานอนเลย
เพิ่นมากางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเฉพาะโซน อ่าโซน กางเต็นท์การพักตรงนี้นะครับ ตรงนั้นเป็นโซน อ่ามีเป็นเป็นซุ้มอาหาร มีร้านขายกับข้าวมีร้านขายอาหารด้วยนะครับมี กาแฟ นี่เป็นซุ้มอาหารด้วยนะครับตะกี้ผมก็แวะกินมา เรียบร้อย นะครับบรรยากาศที่ อ่างแม่เมยครับ บรรยากาศดีขนาด